Audio Jungle.
ตัวแรกวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์เคาลิก้าครับเป็นเกมคู่ระหว่าง เอส เจ เค เปิดบ้านพบ วี พี เอส นะครับคู่นี้ลงสนามเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตรงซึ่งทางเจ้าถิ่น เอส เจ เค นะครับก็อยู่ในโซนหัวตารางเล่นมาหกนัดมีสิบสามคะแนนครับขณะที่ วี พี เอส นะครับเล่นมาห้านัดมีเจ็ดคะแนนยิงแปดแล้วก็เสียสิบโดยห้านัดที่ผ่านมานะครับเจ้าถิ่น เอส เจ เค ก็ถือว่าผลงานใช้ได้นะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดบุกแพ้ทีมใหญ่อย่าง คู พี เอส มานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งขณะที่ทีมเยือน วี พี เอส นะครับห้าเกมหลังสุดก็ชนะสามแล้วก็แพ้สองครับโดยตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับห้าครั้งหลังสุดแพ้ชนะกันฝั่งละสองครั้งแล้วก็จบในการเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับแต่ว่าสองเกมล่าสุดเนี่ยเจอกันที่สนามแห่งนี้นะครับก็เป็น วี พี เอส บุกมาเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดครับซึ่งวันนี้ตามเงื่อนไขครับก็ให้เจ้าบ้านนะครับก็บังคับชนะดูแล้วก็เป็นบอลที่ยังมองว่าสูสีนะครับเทียบชื่อชั้นฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับแถมสถิติคู่นี้ก็ใกล้เคียงกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ออกได้สามหน้านะครับลุ้นสองหน้าดีกว่าครับคู่นี้ก็เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือน วี พี เอส ส่วนคู่ที่สองครับไปกันที่ศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีเป็นเกมคู่ระหว่างเวเนเซียนะครับจะเปิดบ้านพบกับทางฟิออเรนติน่าครับคู่นี้ลงสนามเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าถิ่นเวเนเซียอยู่ในโซนท้ายตารางนะครับกำลังหนีตายสามสิบห้านัดมียี่สิบหกคะแนนยิงยี่สิบแปดเสียไปถึงสี่สิบเก้านะครับขณะที่ฟิออเรนติน่านะครับสามสิบห้านัดมีห้าสิบเก้าคะแนนยังลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปได้ในเวลานี้ครับผลงานห้าเกมที่ผ่านมานะครับเวเนเซียชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งเกมล่าสุดก็บุกเสมอโตริโนมา หนึ่งหนึ่ง นะครับขณะที่ฟิออเรนติน่านะครับห้าเกมหลังสุดก็ชนะสามแล้วก็แพ้สองครับล่าสุดก็แพ้เรอัลเบติสนะครับในช่วงต่อเวลาก็ตกรอบรองชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับนัดแรกของฤดูกาลที่บ้านของฟิออเรนติน่านะครับก็จบด้วยการเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรื่องของความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเวเนเซียเองนะครับวันนี้ก็คงจะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่นะครับจะนำทัพโดยกิเก้เปเรสนะครับกองกลางชาวสเปนที่นัดที่แล้วทำประตูได้นะครับส่วนในตำแหน่งแนวรุกนะครับก็น่าจะมีทางจอห์นเยบัวนะครับกองหน้าเอกวาดอร์พร้อมล่าตาข่ายส่วนทางทีมเยือนฟิออเรนติน่าเองเนี่ยก็คงจะใช้ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับก็ต้องโฟกัสในเกมลีกครับทั้งเดวิดเดเคอาร์มอยเซ่เคนวันนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้กับเงื่อนไขที่ให้ทีมเยือนฟิออเรนติน่าเหนือกว่าเล็กน้อยก็ยังมองว่าน่าเชียร์นะครับเทียบกันที่ในเรื่องของคุณภาพทีมเนี่ยฟิออดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้โฟกัสก็คงต้องมาเน้นที่ในลีกเพื่อทำอันดับไปเล่นบอลยุโรปในซีซั่นหน้านะครับก็เทียบทีเด็ดที่ขาดดีกว่าเยอะนะครับอย่างน้อยเกมนี้มีแต้มครับลุ้นสามแต้มได้เลือกฟิออเรนติน่า ส่วนคู่ที่สามครับไปกันที่ศึกฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานเป็นเกมคู่ระหว่างโกเตบอกครับเปิดบ้านพบกับทางเยอร์การ์เด้นลงสนามเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับเจ้าถิ่นโกเตบอกครับก็เล่นมาเจ็ดนัดมีสิบคะแนนนะครับส่วนทางเยอร์การ์เด้นหกนัดมีแปดคะแนนครับผลงานห้าเกมที่ผ่านมานะครับโกเตบอกชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองขณะที่เยอร์การ์เด้นชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับล่าสุดคือการแพ้เชลซีในรอบรองชนะเลิศของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับสูสีนะครับห้าเกมหลังสุดที่พบกันแพ้ชนะกันฝั่งละสองครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้กับเงื่อนไขที่ให้เจ้าบ้านโกเตบอกเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับก็ดูแล้วทีมเยือนเยอร์การ์เด้นไม่เป็นรองเลยนะครับชื่อชั้นอาจจะดีกว่าเล็กๆด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีโอกาสครับที่บุกมาเก็บแต้มได้นะครับกับโจทย์ที่ให้ทางเจ้าบ้านเหนือกว่าเล็กน้อยก็เลือกไปที่ทีมเยือนเยอร์การ์เด้นคิดว่าเกมนี้ไม่แพ้กลับออกไปครับ